คอร์สนี้นะคะก็จะรวมในส่วนของ multi skill มาให้ผู้เรียนนะคะได้ฝึกกันด้วยเนาะ multi skill ก็คือสบตา ตาดู หูฟัง มือเขียน ปากพูด แล้วก็คิดไปด้วยนะคะ ซึ่งการฝึก multi skill เนี่ยต้องใช้การฝึกบ่อยๆนะคะ เคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราจะขึ้นเวทีอะมันตื่นเต้นมากเลย มันมีความรู้สึกที่บางทีเนี่ยมือเย็นพูดไม่ออกนะคะ การให้กำลังใจตัวเองด้วยคาถาคนเก่งนะคะ เคล็ดลับของครูเลยนะ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นนักจัดรายการอยู่แล้วนะคะ เป็นครูอาจารย์ นักพูดที่ต้องใช้เสียงทุกๆวันเนี่ย แสดงว่าคุณได้ฝึก multi skill อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจคอร์สนี้นะคะ ครูจิ๊บแล้วก็ครูเจินนะคะ ก็จะฝึกทักษะนี้ให้กับผู้เรียนทุกท่านให้เติบโตไปด้วยกัน แล้วก็พัฒนาทักษะนี้ไปด้วยกันค่ะ